ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 16 หมู่ที่ 10 บ้านหนองห้าง ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ความเป็นมาเนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่มีอาชีพปลูกข้าวเป็นพืชหลัก แต่จากการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี ทำให้ได้ผลผลิตต่อไร่ต่ำ คุณภาพไม่ดี และขายไม่ได้ราคา นอกจากนี้เกษตรกรยังใช้เทคโนโลยีการผลิตไม่ถูกต้องเหมาะสม ทำให้ต้นทุนการผลิตสูง ขายข้าวเปลือกได้กำไรน้อย ดังนั้นจึงจัดตั้ง ศพก.ขึ้นและวางแนวทางการพัฒนาเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยมี ศพก.มี 4 องค์ประกอบ ได้แก่ 1. เกษตรกรต้นแบบ คือนายสมาน ประสบสุข ประธาน ศพก.ผู้มีองค์ความรู้ที่หลากหลาย และมีความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างดีเยี่ยม 2. หลักสูตรเรียนรู้ โดยศพก.อำเภอศรีเมืองใหม่ มีหลักสูตรหลักคือ การลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตข้าว หลักสูตรบังคับ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ และยังมีหลักสูตรเสริมที่หลากหลายด้านการเกษตร ทั้งด้านพืชสัตว์ และประมง 3 ฐานเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรต่างๆที่มีในศูนย์ ศพก.และองค์ประกอบที่ 4 คือแปลงเรียนรู้ ซึ่งเป็นแปลงนาที่เป็นตัวอย่างในการลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิตข้าว การนำองค์ความรู้ หรือนวัตกรรม เทคโนโลยีที่เหมาะสมศูนย์ มาใช้ในการดำเนินได้แก่ 1. การใช้ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ โดยใช้เศษวัสดุในแปลงผลิตเป็นปุ๋ย และผสมดินปลูกสำหรับพืชผักอินทรีย์ภายในศูนย์ 2. การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีชีวภาพ การใช้กาวดักแมลง 3. การขยายสารไตรโคเดอร์มาบิวเวอเรีย เพื่อควบคุมโรคและแมลงศัตรูพืช ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอศรีเมืองใหม่ มีคณะกรรมการรวม 25 คน ซึ่งบทบาทของคณะกรรมการต่างๆ ที่แต่งตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์ เริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์ศักยภาพของ ศพก.การกำหนดแนวทางการพัฒนาและแผนการดำเนินงาน ศพก.ตลอดจนการให้บริการต่างๆของ ศพก.ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีการบูรณาการการทำงานที่แตกต่างกันไป ตามแต่ละบทบาทและภารกิจของหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งนอกจากคณะกรรมการดังกล่าวแล้ว
งามอีหลี
ยังมีหน่วยงานจากภายนอกที่ไม่ใช่หน่วยงานภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มันบ่ได้ลงไปทางลมเด้
หน่วยมันก็ดกดีแหล้วเนาะ
ได้เข้ามาร่วมบูรณาการการทำงานและให้ความรู้ภายใน
หน่วยมันก็ดกแบบได้ใจอีหลี
ศพก.อีกด้วย เช่นกระทรวงพาณิชย์
ตัวนี้หมู่ก็เอาหนีก้อนโลด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
ผู้เฒ่าก็ได้ขายหาชั่วโมงหา
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น
อบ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  คือบ่
ต้องเยื่องกับอันนี้แล้วเยื่องอันนั้นขึ้นเยื่องยางรถไปน้ำนะ
เต้นหนีล่ะ
ครับ มีปลานิ่นปลาเฟืองหู
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้การผลิตสินค้าเกษตรในชุมชน และให้คำปรึกษาแก่เกษตรกรในพื้นที่ได้ โดยได้เรียนรู้จากของจริง และสามารถนำไปปฏิบัติได้ มีหลักสูตรการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และการบริการ ข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ ซึ่งอำเภอศรีเมืองใหม่ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกข้าว เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนา แต่มีปัญหาต้นทุนการผลิตสูง โรคแมลงระบาด และมีปัญหาภัยแล้ง ทำให้การมี ศพก.ในพื้นที่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และตรงกับความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากความรู้ด้านการเกษตรแล้ว ยังมีความรู้จากหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันพัฒนาการเกษตร เพื่อความอยู่ดีกินดีของเกษตรกร